สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนนะครับผม นะครับ คลิปนี้นะครับผม ก็จะพาพี่น้องมา ฉีดปุ๋ยนะครับผม เบิ่งการฉีดปุ๋ยตัวสูตรเร่ง ใบเร่งต้นแล้วก็เร่งรากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ สูตรเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะปุ๋ยหมักนะครับผมแล้วก็เป็นเคมี เร่งรากเร่งใบเร่งต้นน้อยๆครับผม นะครับผมก็สูตรก็จะมีตัว เร่งใบนะครับเร่งต้นแล้วก็เร่งรากเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้นะครับเร่งใบเร่งต้นเร่งรากก็ ผมก็จะเป็นตัวหน้า30 20 10เลยเนาะพี่น้องตัวนี้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับผม ดีมากเลยครับผม ไปหาซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามท้องตลาดบ่เกิน150นะครับผมบ่เกิน150นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้ออยู่ในราคาที่120 บาทนะครับผมทางบ้านผม120 บาทนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้แหละนะครับพี่น้องเนาะก็จะเป็นสูตรตัวใบ ไนโตรเจน โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวหัวตัวรากนี่น้อยนึงนะครับผมสำหรับมันน้อย มันน้อยของผมตอนนี้อายุ2 เดือนกับอีก20 มื้อเนาะพี่น้องเอ้ย18 มื้อ18 มื้อแล้วนะครับ2 เดือน18 มื้อแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องก็เล็งตัวนี้เลย ยังเล็งได้อยู่ตัวนี้นะครับผมถ้า3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนก็จะเป็นตัวระเบิดหัวแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาสามารถเล็งได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเสริมให้เขาได้ก่อน แล้วก็ขาดบ่ได้เลยของผมก็คือตัวนี้ครับ ปุ๋ยหมักขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะขี้งัวขี้หมูขี้ไก่อยู่ในนี่เลยนะครับผมหมักอยู่ในขวดนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของผมก็ เป็น ข้าวสุกเนาะพี่น้องข้าวสุกเขาเนี่ยแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับผมตอนหุงข้าวหุงหยังเขาก็ ซาวๆแล้วก็เอามานะครับ แล้วก็จะเป็นกล้วยสุกเนาะพี่น้องเนาะกล้วยสุกนะครับ เอาตามวัตถุดิบที่เราหาได้นะครับของผมตัวนี้คือหาง่ายได้ตลอดนะครับถ้ามีบักกอสุกแห้งดีนะพี่น้องบักกอสุกนะครับ ครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมปุ๋ยหมักของผมนะครับ สำหรับสูตรการตวงของผมก็ ตัวนี้ก็จะเป็น3 ช้อนแกงเนาะพี่น้องเนาะ3 ช้อนแกงเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เอาช้อนมาก็ ผมก็เดาๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะได้อยู่เพราะว่าใส่ดูแล้วเนาะ ครับผมก็ใส่ลงไป3 ช้อนแกงนะครับผม3 ช้อนแกง นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับ แล้วส่วน น้ำหมักขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวนี่ก็จะเป็น1ปลากระป๋องพี่น้อง1ปลากระป๋องนะครับผมเพราะว่าตัวนี้สูตรเข้มข้นแล้วนะครับผมเพราะว่า หมักไว้โดนแล้วครับหมักไว้โดนแล้วนะครับ แล้วก็กรอกอัดไว้นะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะคือกันนะครับ สูตรผลไม้สีเหลืองหรือข้าวสุกกล้วยสุกนะครับผม น้ำซาวข้าวนะครับ ก็สิกระป๋องปลาหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือก็โอเคนะครับผม เรียบร้อย เฮาก็เติมน้ำนะพี่น้องเนาะ เติมน้ำนะครับ แล้วก็ไปฉีดกันนะครับผม ก็สิมาเว้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หน่อยหนึ่งนะครับผม ก่อนเฮาสิเติมน้ำแล้วก็ไปฉีดว่า ประสิทธิภาพของเขานี่ การพ่นของเขานี่เป็นแบบใดเนาะ สำหรับมันน้อยตอนนี้นะครับ เขาต้องการสร้างใบสร้างต้น แล้วก็สร้างฮากเนาะ ให้ได้หลายๆ เพราะว่าเขาอยากให้ได้ฮากเพื่อที่ไปเป็นหัวดกๆนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สร้างใบนะครับ สร้างใบเขานะครับผม อันนี้ก็จะสร้างต้นเนี่ยครับ 30 20 สร้างต้น ต้นกับใบเขาสิงาม แต่ว่ารากก็สิตามมาคือกันในตัวนี้ ปุ๋ยตัวนี้ถือว่าเยี่ยมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ สร้างให้เขาตอนนี้อายุนี้เขายังสร้างได้นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ขี้หมู ขี้งัว ขี้ไก่นะครับ ขี้หมูกินหัว ขี้งัวกินใบ ขี้ไก่กินต้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามสูตรคือกันนะครับผม ก็จะเป็นตัวประหยัดแล้วก็ใส่ได้ แต่ว่าเฮาใส่แต่ปุ๋ยหมักก็ได้ แต่ว่าผมขอแนะนำเพื่อประสิทธิภาพนะครับผม ประสิทธิภาพนิดเดียว เพิ่มอีกแค่นิดเดียวนะครับพี่น้อง ลงทุนอีกนิดเดียวเองนะครับ ผมซื้อมา 100 ตัวนี้ 120 บาทนี่ใส่ได้บักหลายเลย นี่ใส่เข้าไปแค่ 3 ช้อนแกงเองพี่น้อง ต่อเป้หนึ่งนี่ ตัวนี้แปลงนี่ผมมาฉีดนี่ 3 ไร่นี่ผมใส่บ่โดด บ่หลายครับ บ่หลายเนี่ย ใส่ฮอดบ่เบิดนะครับ ใน 100 หนึ่งนี่บ่เบิดแท้แน่นอน อาจจะฉีดได้จนฮอด จนถ้าโตหน้านี่นะ ผมก็จะฉีดบ่เบิดเลยครับ ฮอด 3 เดือนนี่บ่เบิดนะครับ เพราะว่า 3 เดือนครึ่งถึง 4 เดือน ผมก็จะเป็นตัวใหม่แล้ว จะเป็น 0060 แล้ว ที่สิเอามาผสมฉีดกับปุ๋ยหมักนะครับ ค่อยจั่งว่ากันอีกฮอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เอาแบบนี้ แต่ว่าลงทุนไปน้อยเดียวนี่บ่ได้ บ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เบิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขี้หมู ขี้งัว ขี้ไก่ โอเคอยู่แล้ว สำหรับชีวภาพเฮาก็รู้กันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูตรหมักของผมนี่บ่ใช่ว่าหมักน้ำธรรมดานะครับ ผมบ่ได้หมักน้ำแถบแบบน้ำหมักแค่น้ำ เอาแค่ละลาย เอาแค่สารอาหารที่อยู่ในนี่ออกมานะครับ ผมใส่ตัวหมัก ผมไปมีตัวเร่งก็คือสาร พด2 นะครับผม พด2 นี่ผมขอฟรีเนาะพี่น้อง ขอฟรีมาจากเกษตรอำเภอหรือว่าที่ดิน ปฏิรูปที่ดินเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดินจังหวัดนะครับ ขอมาได้ฟรีนะครับ แล้วก็เอามาหมักเนาะพี่น้อง ผมซอยตัวนั้นที่มีจุลินทรีย์ห้าชนิดอยู่ในนั้นนะครับพี่น้องเนาะ ก็ย้อนเข้าไปเบิ่งอยู่ในช่องของผม อยู่ในคลิปหลังๆ มีนะครับผม ในการที่ผมใส่ พด2 นะครับ แล้วก็เนี่ยผมซอยให้เขาซอยจุลินทรีย์พวกนั้นที่ซอยย่อยสลาย แล้วก็ไปนำอาหารนะครับ แล้วก็เขาก็สิแตกโตนะครับผม ผลิตโตเป็นหลายๆ เป็นล้านๆ ล้านๆ โตเนาะ เพื่อที่เอาอาหารพวกสารอาหารพวกนี้ล่ะ เอาเข้าไปให้พืชกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าไปให้พืชกินนะครับ สารอาหารที่อยู่ในขี้งัว ขี้ไก่ ขี้หมูนะครับ อันนี้ก็จะคือกัน ผมก็ใช้สาร พ.ด.2 หมักคือกัน สารอาหาร ธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในกล้วยสุก ที่อยู่ในข้าวสุก ที่อยู่ในน้ำซาวข้าวนะครับ เขาก็สินำพาเข้าไปให้มันสำปะหลังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็นี่แหละครับ มาเว้าว่าประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยหมักของเฮานี่มันสิดีบ่นะครับผม แล้วก็มาบวกกับเคมีนี่ พี่น้องฟังจากที่ผมเว้าแล้วหลักการมันน่าสิเป็นไปได้บ่เนาะนะครับผม แล้วก็คิดเบิ่งว่าถ้ามันเป็นไปได้แล้วประสิทธิภาพมันสิดีบ่ สิสูงบ่เนาะนะครับผม เนาะ ครับผม ก็นี่ละ ผมก็สิเติมน้ำแล้วก็ไปพ่นกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการพ่นของผมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ของแต่ละคนก็สิแตกต่างกันไปนะครับผม ในหลักคิดของผมก็จะมีวิธีการพ่นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ในการพ่นของผมเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็น ผมจะใช้เป็นหัวโตพุ่งนะครับผม โตพุ่งกระจายเลยเนาะพี่น้องเนาะ พุ่งกระจายนะครับ ผมก็จะพ่น เพราะว่าการพุ่งกระจายของผมนี่ เวลาผมฉีดพ่นเข้าไปจั่งซี้นะ ผมจะมักแหย่เข้าไปตรงข้างในเนาะ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ซึ่งพอผมแหย่เข้าไปแบบนี้เนาะพี่น้อง ละอองของเขานะครับผม ละอองเขาก็จะพุ่งขึ้นมาใต้ใบนะครับผม ปากใบเขาจะอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้อง ส่วนมากเนาะ ถ้าปุ๋ยของเขาไปเกาะอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ปากใบหลายนะครับผม การผลิตอาหารของเขาที่ดีเยี่ยมกว่าข้างบนนะครับผม ข้างบนกว่าเขาจะซึมลงไปเนาะ เพราะว่าอันนี้ปากใบนี่เขาสามารถตอนเช้า เช้าแบบนี้เนาะนะครับ จนถึงว่าแสงแดดสิแฮงสุดๆ นี่ เขาสิเปิดปากใบแล้วก็ผลิตอาหารได้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิกินได้ไวเลยนะ ผมก็เลยต้องแหย่เข้าไปข้างใต้จั่งซี้จั่งซี้เลยนะครับผม แล้วแต่ละอองเขาก็สิแตกพุ่งกระจุยออกไปนะครับผม เพราะหัวแฉกนี่ถ้าแหย่เข้าไปปุ๊บ ถึงลงล่างถึงขึ้นบนนะครับผม ได้นะครับผม ก็สิโอเคนะครับผม เนาะ นะครับ ผมก็สิฉีดประมาณนี้แหละครับ เนาะ เนี่ย ผมก็สิแบบนี้เลย ผมแหย่แบบนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้นะครับผม ละอองของเขาก็สิไปทั่ว แบบนี้ครับ เบิ่ง นี่ เอาเบิ่งชัดเจนนี่ เห็นบ่นะครับ เขาก็สิไป ส่วนมากก็สิเกาะปากใบเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ผมไปทีละสองร่องนะครับ ไปทีละสองร่องนะครับ ให้เบิ่ง ส่วนมากผมจะไปแล่นร่องเดียวครับผม ร่องเดียวแบบนี้เลย แล้วผมก็ย่างไว แต่ว่าถ้าย่างไวคลิป การถ่ายผมก็อาจสิสั่นเนาะพี่น้อง ผมก็เลยไปแบบช้าๆเบิ่ง เนี่ย ส่วนมากผมจะย่างร่องเดียวแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ แหย่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เขาก็สิได้จังซี่เลยครับ นี่ แบบนี้แหละ ทรายหน่อยนึงอยู่ในร่อง แบบนี้ครับ แบบนี้ ติดเบิดครับผม ปุ๋ยเขาก็สิไปกินอยู่ใต้ปากใบเนาะ เขาก็สิอยู่ใต้ปากใบแล้วเขาก็สิได้กินแบบเต็มดีนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นวิธีการฉีดนะครับผม การฉีดแบบฉบับของผมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ฉีดปุ๋ยแล้วก็สิได้มาเอาหญ้าพี่น้องครับผม หลังจากที่ลงได้แล้วเนาะ ลงได้แล้ว เพราะว่าฝนตกมา 2 เดือน เอ้ย ฝนตกมาอาทิตย์กว่าเกือบ 2 อาทิตย์เลยนะครับผม 2 อาทิตย์เลย ผมก็ตีไป 2 อาทิตย์เลย ผมบ่ได้ลงไฮ่เนี่ย บ่ได้มาลงเบิ่งมันแปลงน้อยนี่นะครับ ไปเบิ่งแต่มันแปลงใหญ่ เพราะว่าแปลงใหญ่นั้นบ่ได้เอาหญ้าเอาหยังแล้วนะครับ ก็แต่ว่าผมพา นี่ เบิ่งพี่น้อง ความแตกต่างเขา มันสำปะหลังเขาสูงขึ้นแล้ว แต่ว่าเอาหญ้ารอบนี้ ต้องมาเอาหญ้าแล้ว เพราะว่ามันขึ้นเร็วมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเอาหญ้ารอบนี้ก็สิเบิ่งแบบสบายตา ตอนนี้ก็สิเบิ่งเป็น อาจจะบ่สวยงามปานใด แต่ว่าก็พอ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย เพราะว่ามันมีหญ้าอยู่นำร่องนำหยัง มันก็มีหญ้าแทรกนำ เดี๋ยวผมเอาหญ้าลงก่อนเนาะ เฮาก็มาเบิ่งความสวยงามของมัน แล้วก็ฝากพี่น้องติดตามไว้นะครับผม ติดตามแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกวันที่ 29 กรกฎานะครับ วันหยุดละนะครับ ผมปลูกวันที่ 29 กรกฎาคม มื้อนี้วันที่ 17 ตุลานะครับผมนะ มื้อนี้วันที่ 17 ตุลานะครับ ก็ได้ประมาณ 2 เดือนกับอีก 18 19 มื้อแล้วนะ 18 19 มื้อแล้วนะครับผม นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับ